สวัสดีครับ ศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปลูก ต้นถั่วลันเตากันนะครับผม นี่นะครับ ถั่วลันเตา เมล็ดถั่วลันเตานะครับ อันนี้ผมได้แช่ไว้ ประมาณ1คืนแล้วนะครับ กับอีกครึ่งวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูก ใน กล่องโฟมกันนะครับผม เราจะปลูกไว้กินยอดของต้นถั่วลันเตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปลูกกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะปลูกใน กล่องโฟมนี้นะครับ อันนี้เราก็จะ เจาะเป็นหลุมประมาณ6หลุมนะครับ แล้วก็เอาเมล็ด ถั่วลันเตาของเราใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณ 5-6 เมล็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะปลูกเลยนะครับ 3 เมล็ดก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กลบหลุมนะครับ นี่นะครับ เราจะกลบ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะครับ รดน้ำก็ง่ายๆนะครับ เราก็ใช้ก๊อกแบบนี้เลยนะครับ ก็ฉีดลงไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ในกล่องโฟมนี้ เราก็จะเจาะรู ข้างล่างนะครับ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูวันต่อไปกันนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันเราค่อยมารดน้ำอีกทีนึงนะครับ อัปเดตถั่วลันเตา ปลูกได้ 3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันนะครับผม นี่นะครับ เราจะรดน้ำประมาณนี้นะครับ
อัปเดต ถั่วลันเตา 5 วันแล้วนะครับ อัปเดต ถั่วลันเตา 7 วันแล้วนะครับ
อัปเดตถั่วลันเตา 15 วันแล้วนะครับ
อัปเดตถั่วลันเตา 21 วันแล้วนะครับ
อัปเดต ต้นถั่วลันเตา ที่เราปลูกไว้สำหรับกินยอดนะครับผม วันนี้ก็เราจะ เด็ดเอายอดไปกินแล้วนะครับผม สำหรับที่เราปลูกใน กล่องโฟมแบบนี้นะครับเราใช้เมล็ดเพียงแค่ 20 เมล็ดเองนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับที่เราปลูกกินต้นอ่อนนะครับ ที่เราปลูกเป็นต้นอ่อน เราจะใช้เมล็ดเป็นร้อยๆนะครับเราจะปลูกแค่ ในถาดเล็กๆแล้วก็ โรยเมล็ดไปแล้วก็ ให้มันโตขึ้นมาประมาณ 15 เซนแล้วก็ตัดไปกินได้เลยนะครับหรือ 20 เซนก็ตัดไปกินได้ครับ อันนี้เราปลูกแบบ ให้มันโตแล้วก็เราจะเด็ดยอดไปกินนะครับผม นี่นะครับ ก็จะโตและยาวนะครับผม ใช้เมล็ดแค่ประมาณ 20 เมล็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย